ช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เวลาค่อนข้างดีอยู่ครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาและด้าน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็เจอกันแต่เช้าเลยดิ <laughs> เวลาเขาเนี่ยหกโมงครึ่งอ่ะ โอ้ดี
ไม่รู้จะได้ป่ะนะ
เฮ้ยผมว่าใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงนะ
ถ้าไม่หลีกมันก็ต้องได้
เออ มันจะยังไม่เสร็จเลยตรงช่องนี้
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็เปิด เอายังไรกำลังสร้างไงเห็นข่าวอย่างนั้น
กำลังสร้างค่ะกำลังสร้าง ปีเจ็ดหนึ่งนู่นเสร็จ
อ่าโหมันยากหน่อยเพราะว่าเขาเยอะอุโมงค์เยอะฮะเจาะอุโมงค์เป็นสิบกิโลเงี้ยโอ้โหงานไม่ง่ายเลยฮะ
ใช่ ไหนๆมานี่หลายวันก็เลยว่าเออนั่งเที่ยว
<laughs> ดีครับดี
ค่ะ อ๋อถ้าอีกรอบหนึ่งนั่งลอยฟ้าละ
ใช่ฮะ ก็ที่นี่ไปมันเป็นที่เดิมแหละแต่ว่ามีเพียงแค่ว่าช่วงหัวหินเขาอ่ะอ่าเหมือนเขาผ่าเมืองเขาอะไรเงี้ยเขาเลยทำถนนตัดมันเยอะเขาเลยทำให้เป็นลอยฟ้า
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลา ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่นี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคตโพธารามเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ถ้าถ้าจากนี่นี่ไปแล้วก็ไปถึงภูเก็ตไอไออะไรนะไอหัวหินนี่กี่สถานีเนี่ย
อู้หลายอยู่เหมือนกันครับแต่เขาจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่อย่างขบวนเนี่ยเขาจะจอดทุกสถานีเลยเกือบทุกสถานีเลยไม่ไม่จอดแค่ไม่กี่สถานีแต่อย่างขบวนของคุณพี่เนี่ยเขาจะจอดแค่อ่าราชบุรีเพชรบุรีหัวหิน สามป้าย
อ๋อสาม
นี่นับ ส่วนลาครับ ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าสามสี่ครับ อยู่ที่บ้านโป่งครับบ้านเลขที่สองสองสามทับสิบสองหมู่สามตำบลเบิกไพรครับ ใช่ครับตามบัตรเลย อ่าตอนนี้เป็นชื่อผมอยู่ครับเป็นชื่อผมนี่แหละ อยู่ที่นี่มาประมาณสิบสิบกว่าปีอะประมาณสิบ สิบปีได้อะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานี
อ่าเป็นฟรีแลนซ์รับถ่ายภาพครับ
บ้านโป่ง
ใช่ครับ
มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ
ประมาณสิบสองปีครับ
ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวัง
ก็มันแล้วแต่ชั่วโมงครับผมก็จะประมาณสักสามพันสี่พันหกพันเจ็ดพัน
ในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
แล้วแต่ช่วงเวลา
ขบวนรถต่อเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ
ชั่วโมงละประมาณพันหนึ่งครับ ใช่ครับโดยประมาณ
ด่วนพิเศษ อิสระนั่งปรับอากาศตัวที่สี่สาม
อ่าเป็นสวิฟครับ
หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Surat Thani ครับ
สีแดง ใช่ครับซูซูกิสวิฟ เป็นสีแดงครับ ปีสองพันสิบสามครับ
ขบวนรถคันนี้ออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
อ่าดูเรียบร้อยแล้วครับ มีแล้วครับ
เพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับเห็นไปไปดำเนินการอยู่ อ่าได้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 พบแล้วครับ ก็มีพวกอ่าเอกสารประจำตัวแล้วก็อ่าเป็น statement ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหน้าเพจที่ผมมาเพราะว่าผมทำ YouTube ด้วย ใช่ครับตามนั้นเลยครับ
บ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบ แปดและสี่สิบหก หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-Ngai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เอ้ยต้องแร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 งๆหน่อย เฮ้ยไม่ต้องกลัวคน